ครับลูกค้าจากทางเพจนะครับ ไปเช็ค อาการมาเบื้องต้น มีลูกปืนล้อหลังซ้ายนะครับนี่แตกเลย เสียง ก็มี ข้างขวาครับปกติอึ๊บ ก็มีลูกหมากกันโค้ง นะครับ มีเจียจานด้วยนะครับจานเป็นเส้นเลย โอเคเริ่มสั่งของกันเลยครับ ครับอันนี้เจียจานเรียบร้อยครับซ้ายกับขวา ส่วนลูกปืนล้อหลังเนี่ยลูกค้าสนใจไปของแท้ครับเราก็เบิกให้แล้วก็มีประกันจากทางอู่นะครับแล้วก็นี่ลูกหมากกันโค้ง ส่วนขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายไว้ต้องขอโทษด้วยครับอันนี้ไปลองขับมาแล้วครับก็เรียบร้อยพร้อมส่งมอบครับ